เราจะรอกระทะ จนกว่ากระทะจะมา กินข้าวมา <laughs> มี มัสตาร์ดกับ พริกไทยเกลือ แฮม ทอดแล้วก็อาบน้ำแหละอาบไปแล้วนะแล้วมาทำกับข้าวอาบแล้วก็ปั่นผ้าอีกโอ้ แทบช็อก <laughs> แม่ยังอยู่ปาจีนอยู่เลย เพราะว่าไปเวียงเทียงบางป่า ไปเวียงเทียงที่ปราจีนบุรี มีอะไรดีมั่งอะ มีมีลูกเกด เนี่ยลูกเกด ที่ใช้ผัด มัสตาร์ดอร่อยนะ ฉันเมื่อฉันมันเหมือนเป็นน้ำน้ำส้มสายชูแล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูที่เป็นเหมือนน้ำสเต็กอะที่ใส่น้ำส้มสายชู ของแอปเปิลหมด เออร้อยยี่สิบห้าขวด ไม่แพงหรอกถ้าซื้อได้อะไม่แพงเลย แบบฉันนั่งคิดไงทำไมฉันต้องไปกินกับข้าวที่แบบว่าที่แบบ ขอพูดเลยได้ปะ <laughs> แบบ บางทีอย่างเงี้ยใช่ปะไปนั่งกินร้านอาหารใช่ปะ แล้วแบบพนักงานก็ทำเป็นอ่ะแบบพูดขี้ข้าขี้ข้ามันก็ทำได้อ่ะ จริงเหรอคนทั่วไปอะแบบคนไม่รู้ภาษีภาษาแม่งทำกับข้าวเป็นเลยอ่ะ ไม่ใช่ไง แล้วเราก็เลยรู้สึกเฮ้ย มันกินบ่อยไม่ได้เพราะว่าเราเรามองปุ๊บเราก็รู้สึกเหมือนเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเพื่อนเราทำงานแบบนี้ไงทำงานสิ่งที่เราก็เลยคิดว่าเพื่อนเรายังทำได้ทำไมทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เมื่อฉันสอนมันด้วยอ่ะ ทำไมฉันจะไม่รู้ เข้าใจปะ โอ้สอนถูกไงมีคนบอกว่า ถ้าเรียนถูกไม่ต้องแก้เรียนผิดต้องแก้จริงเหรอแก้ไปเท่านั้นมันผิด นี่หรอ ทำไมกูต้องบอกพวกมึงด้วยอ่ะ ว่ากูเรียนอะไรมา ไม่มีทางหรอกบ้าเขาจะบอกพวกมึง <laughs> บอก ฉันจะรอกระทะไม่เกินห้าสิงหาคม เดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ จะหาว่าอย่างงู้นอย่างไง อย่างงู้นอย่างไงคิตตี้ แต่มันก็ร้อยกระทะ ถามว่าไอ้กระทะเนี่ยมันแพงไหมถ้าไปโลตัสนะ คือฉันอะตัวฉันอะถ้ามีเงินฉันก็เดินโลตัสนะเว้ยแต่ซื้อไม่ได้กี่ชิ้นหรอกมันจะมีแบบว่าแบบเป็นกระทะอุ่นเหล็กแบบเป็นถาดสำหรับเลี้ยงพนักงานเลี้ยงอะไรแบบนี้แบบว่า ซื้อเลี้ยงพนักงาน <laughs> ประมาณนั้นอะ คือไม่ใช่ซื้อเลี้ยงแบบระดับผู้บริหารเขาจะไม่กินแบบนี้นะจ๊ะแต่มันก็มีแบบแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลไอซิ่ง อะไรอะผงนำเข้าแบบเนี้ย ไอ้ที่กับข้าวสำเร็จอ่ะไม่ทำอันนั้นไม่ค่อยดีแช่แข็งแต่ด้วยว่าป้าไง ป้าอยู่โรงงานซีพีทำเป็นเหมือนว่าขี้คาน ไม่ใช่ป้าทำงานทีนี้เราก็จะเหมือนกับว่าเอาออกมาได้กี่ถุงกี่ถุงแบบเนี้ยเขาจะแบ่งให้เราได้อืม ก็จะได้กินแม่ก็จะไปเอามาให้กิน ไก่ห่อสาหร่ายนั่นแหละ ไปขอเขามาเนี่ยอืม นานๆจะได้กินที <laughs> ไม่ได้บ่อยหรอกแต่ก็ ไม่รู้